โอ้ทุกคนดูดิ ท่าปักธงนะครับ วันนี้โอ้โห โคตรเท่ซึ่งการที่เราจะได้ท่าปักธงนะครับ คือเราต้องใช้เพชรนะทุกคนให้ติดอันดับ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งอันดับ ยี่สิบ ตอนนี้มันปาไป สองแสนกว่าเพชร เอาแบบลองคำนวณขำๆดูดิ โอ้โหทุกคนหมด หลายหมื่นเลยนะครับ โอ้โหมันแพงขนาดนี้เลยเหรอวะ โอเคครับทุกคนนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะทุกคนมาดูกิจกรรม Free Fire สักนิดนึงนะฮะตอนนี้นะทุกคนนะครับใครที่ยังไม่มีชุดตัวละครใส่นะทุกคนนะครับตอนนี้มีกิจกรรมที่แบบว่าโคตรคุ้มมาให้ทุกคนเลยนะทุกคนเป็นกิจกรรม Happy New Year นะครับทุกคนนะฮะกิจกรรมนี้นะครับจะมีเซตนะทุกคนนะครับให้ทุกคนสุ่มเนี่ยเยอะมากๆเลยนะทุกคนนะครับเป็นการันตีเซตเลยนะคือทุกคนเห็นปะพี่สุ่มไปแล้วประมาณห้ารอบนะครับแต่ว่ารอบต่อไปอ่ะพี่เสียแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นแสดงว่าตู้ lucky นี้นะทุกคนโคตรถูกนะครับนะใครที่แบบว่ายังไม่มีเซตไหนก็สามารถมาสุ่มกันได้นะทุกคน คือแบบมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเซตสวยๆเซต rare ๆอะไรเงี้ยกิจกรรมนี้นะทุกคนนะครับนะเริ่มตั้งแต่วันที่สามมกราคมหมดวันที่เก้ามกราคมนะครับเหลือเวลาแค่นิดเดียวเท่านั้นนะทุกคนรีบๆกันเลยนะครับนะบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่โคตรคุ้มเลยนะครับโอเคครับทุกคนนะครับกิจกรรมก็มีประมาณนี้นะทุกคนอย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire นะทุกคนวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมมาใหม่นะทุกคนเป็นกิจกรรมที่โอ้โหปักธงโอ้ทุกคนดูดิ ท่าปักธงนะครับวันนี้โอ้โห โคตรเท่แต่ว่า ผมมีงบอยู่แค่แสนกว่าเพชรนะทุกคนคือผมศึกษาแล้วแหละคือกิจกรรมรอบนี้นะทุกคนนะครับเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้เพชรแบบเยอะมากๆซึ่งมันเป็นกิจกรรมวันต่อวันเลยนะครับเนี่ยทุกคนดูมันบอกว่าเหลือเวลาอีกหกชั่วโมงนะครับแล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยจะมีอันดับบอกเราแล้วทุกคนนะครับเป็นอันดับหนึ่งถึงยี่สิบแล้วก็มีอัตราการใช้เพชรบอกนะทุกคนซึ่งการที่เราจะได้ท่าปักธงนะครับคือเราต้องใช้เพชรนะทุกคนให้ติดอันดับยี่สิบนะครับซึ่งอันดับยี่สิบตอนนี้มันปาไป สองแสนกว่าเพชรซึ่งพี่มีอยู่แค่แสนกว่าเพชร สองแสนเพชรถ้าตีเป็นเงินนะเอาแบบลองคำนวณขำๆดูดิโอ้โหทุกคนหมด หลายหมื่นเลยนะครับโอ้โหมันแพงขนาดนี้เลยเหรอวะแล้วแบบไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วทุกคนนะครับวันนี้พี่ก็เลยมาสุ่มชุดแล้วกันเป็นชุดอ่าเฟกเทดวอริเออร์นะทุกคนแล้วก็ผู้หญิงนี่จะเป็นแพ็คโฮปซีเกอร์นะครับแต่พี่คงไม่ได้ใช้ถึงหนึ่งแสนเพชรหรอกเพราะว่าพี่ว่ายังไง ไอ ดี นี้พี่ก็ไม่มีสิทธิ์ได้จับปักธงอยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มเอาชุดนี้กันก็คือน่าจะไม่ให้สุ่มหรอกน่าจะเป็นการใช้เพชรมากกว่าเดี๋ยวเราจะซื้อของที่แบบยังไม่มีนะทุกคนนะครับไอชุดนี้ไม่คุ้นเลยซื้อไว้ก่อนแล้วกันไม่เคยเห็นเลยชุดนี้อ่าแล้วก็ซื้อบัตรครับแม็กไป ก็คือดีอย่างหนึ่งคือเราซื้อซื้อพวกเนี้ยไว้ไว้ทุกคนเราเอาไว้สุ่มนะครับคือมันก็คุ้มอ่ะดีกว่าเราไปกดตู้โดยตรงอะไรเงี้ยมีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับอ่าอันนี้เป็นบัตรสร้างห้องสองใบเลยโอเคผมซื้อได้ละ ชุดผู้หญิงนะครับ แล้วก็สลับไอเทมใช้จ่ายเพิ่มอีกเก้าร้อยเพชรเพื่อปลดล็อกรางวัลพิเศษอ่า ซื้อผมซื้ออันนี้อย่างเดียวอะเอาจริงบัตรเปลี่ยนชื่อก็ลดนะครับโอ้โหมันลดเยอะมากอะแล้วมันไม่มีบอกด้วยนะว่ากล่องนี้ได้อะไรอะไรเงี้ยนะเพื่อผมซื้ออะไรเงี้ยทุกคนเอาไงดีวะกลัวมีแล้วเดี๋ยวสองชุดเนี้ย อ่ะซื้อนี่ไปแล้วกันเฮ้ยผู้หญิง เอาผู้ชายดีกว่ารู้ว่ามีหรือยังนะครับ อ่ะซื้อ สลับไอเทม อ๋อมันสลับงี้ได้เรื่อยๆแบบนี้คนก็ซื้อโอ้โหยัดเก้ ยัดเก้ล่อเป็นหมื่นโอ้โหทุกคน คือซื้อเก็บไว้ได้เลยอ่ะดูดิอ่ะผมซื้อเก็บไว้สองร้อยแล้วกันไม่มีส่วนลดด้วยคือซื้อเก็บไว้เฉยๆอ่ะ แบบใช้เพชรเล่น โอ้โห แล้วแม่งแบบไม่มีส่วนลดให้ด้วยอ่ะแบบถ้าเหลือสักบัตรละสี่สิบเพชรสามสิบเพชรอย่างเงี้ยโอ้โหน่าซื้อเก็บไว้นะครับแต่ว่าบัตรหกสิบเพชรนี่ไม่ต่างอะไรกับการที่เราไปกดที่ตู้เลยนะ เอาจริงอย่างอื่นนี่พอมีลดนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีเลยนะทุกคนนะแล้วก็นี่ผมได้อันดับที่ห้าสิบนะครับใช้เพชรไป สองหมื่นแปดพัน กิจกรรมนี้ก็มีไว้สำหรับคนที่มีงบเท่านั้นนะทุกคนนะครับใครที่ไม่มีงบก็อดไปนะครับท่าปักธงผมมี ไอ ดี ท่าปักธงนะแต่ผมผมไม่อยากไปเล่นเพราะว่ามันไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะครับเพราะว่า ไอ ดี เนี้ยผมก็มีของเยอะนะครับทุกคนแล้วก็ ไอ ดี ท่าปักธงอ่ะส่วนใหญ่มันจะแบบของไม่เยอะเท่านี้นะครับมันจะเป็นท่าปักธงที่แบบเขาซื้อไว้นานแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่อยากเล่น ไอ ดี หลักอะไรเงี้ยถ้า ไอ ดี หลักมีท่าปักธงนี่โอ้โหปักสาวนี่โคตรหล่อบอกรวยจัดจะเติมเพิ่มก็ยังไงอยู่โอเคครับทุกคนนะครับเราไม่ได้ท่าปักธงไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูชุดกัน <laughs> รีวิวแบบจนๆอ่ะชุดผู้หญิงเฮ้ยเท่ นี่ครับชุดผู้หญิงนี่ชุดผู้ชายแต่ชุดผู้ชายมันเท่อย่างหนึ่งนะครับมันถอดเสื้อไงทุกคนนี่ครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
มาเดี๋ยวเราเอาไปเล่นในโหมด สี่ วี สี่ สักตาหนึ่งนะครับทุกคนหลังจากที่ผมไม่ได้แตะคอมมานานมากนะครับแต่ก่อนยังยิงหัวได้เดี๋ยวนี้ไม่รู้ยิงได้หรือเปล่า มีใครพูดได้ปะกดไมค์
อยากจะ ก็ตีงอฉันงอฉันหน่อยนะ
เฮ้ย เฮ้ยร้องเพลงเฉย
ถ้าผมเป็นลูกครอบครัวก็ดีนะอีกอย่าง
อุ้ยไปแม่งไป
โอ้ย
นะ
อ่าอ่า
จะตบปากแตกนะ
โอ้ไม่
ไปหวีผมให้หน่อยทีอะ
เอาบักไก่เข้ามา
ก็กระติ้งงอฉันงอฉันหน่อยนะ
เฮ้ย
อุ้ยซื้อปืน
อะไร
ไปเจอตี้อะไรวะเนี่ย
ทันด้วยช่วงซื้อไม่ทันสิ
โอ้ยน้องอารมณ์ดีเกิน
อะไรเอ่ยแต่มีพวกแต่ไม่เป็นผู้หญิงมึงอะไรตุ๊ด
ด่ากันแล้ว
ด่าแม่ง
โอ้โหหัวแตกครับทุกคน
แกตบปากอันนี้ดิ
เจ๊เก้โคตรคม
ทุกคนเราเห็นไปทุกคนเราเขาแบกกันเราย่อเล่นกัน
เออ แล้วก็วันเด็กด้วย
โอ้โหมันเพื่อนมันชุบอ่ะทุกคน
พาเล่นดีกว่าเขาแบกแล้วก็ต้องแอคท่าซะหน่อย
โอ้ยแสบหู
ไปไกล
มึงอย่าเล่น
พวกแกมันอยู่ข้างพวกแกไม่เห็นเลยเหรอ
มันอยู่ตรงเนี้ย เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ โอ้เพื่อนเพื่อนกูตายเพื่อนกูตาย ทุกคนทุกคนโอ้โหมันตัวเดียวน่ะ
ดาวหนึ่ง ดาว
ตัวเดียวมึงตีขนาดนั้นเลยเหรอ
ดาวสองไม่เชื่อดาวสองเลยทีเดียว
First blood. Double kill.
โอ้โหสองตัวสองสามมึงเกือบตาย
ก็เพราะอะไรนะสอบไปหรอก ก็เป็นเหมือนกัน
โอ้ย โอ้โห
ไม่เบื่อไม่เบื่อกับตุ้ม
เอ ออย่างน้อยก็หัวละวะโอ้โห
เบื่อ
เป็นไงทุกคน ยิงแบบฟุกโอ้โหอย่างน้อยก็หัวครับ
สุกไปด้วย วายนะชอบกิน
ผมยิงหัวติดสองทีเลยเชื่อไหมโอ้โหปกติไม่เคยทำได้อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดไมค์ดูดิว่าน้องเขาจะพูดไหม
วายนะกูแบกกูมึงแหละอีดอก เงียบทำไมวะ
ขอโทษครับ
ไปเดินไปเดินไปกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สมควร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำปลาเขาค่ะน้ำปลาสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะออกทำไมอ่ะ
เอ่อสนสนใจ
เป็นน้ำ
เอ่อตัวครับสวัสดีครับ
ย่ากูอยากเล่นในคอมอ่ะไม่ไม่ให้เล่นในคอมเดี๋ยวว่าบอกว่าถ้าเล่นในคอม
พอดี
อะ อะไรนะเล่นในคอมอะไรนะ
เหี้ย ไม่มีไม่มี
ไม่ได้ในคอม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  เล่นในคอมเราเล่นในคอม
อะ
เล่นแต่โทรศัพท์
มีคนนี้เอ้ยเอาไอ้น้ำ
หมายหมายถึงอะไรอ่ะเล่นเล่นในคอมอะไรเมื่อกี้หมายถึงอะไรอ่ะ
เล่นในคอมคออมฮอมคอม
อ๋อหมายหมายหมายถึงหมายถึงหมายถึงพี่เล่นในเออ
มีนะ
หมายถึงพี่เล่นในคอมเหรอ
เลยเลยมึงยิง
First blood.
พี่ไม่เจ็บ
มันอยู่นี่นี่หนูมันอยู่นี่สองสามเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแยกกันพูดหมายหมายหมายถึงพี่พี่เล่นในคอมเหรอ
แม่งทำตบแม่งเลย ควาย
อ๋อ
มีเพจ
ตัว
โดนเมิน
เล่นมานานแล้ว ไม่แม่งก็แพ้เลย
เออเออหมายถึงเมื่อกี้เมื่อกี้รู้เหรอว่าพี่เล่นในคอมอ่ะ
ไอ้นะ
เมื่อกี้รู้เหรอว่าพี่เล่นในคอม
ไอ้หยอเล่นในคอมเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวผมจะเล่นในคอมให้ดูก็ได้ผมแม่งโคตรไก่อ่ะผมแม่งโคตรไก่
ใช่ เออไม่ไม่
เล่นในคอมคือ
เมื่อเมื่อกี้มีมีน้องคนนึงด่าพี่อ่ะว่าพี่เล่นในคอม
กูมี มันเข้ารหัสกูเด็กมึงไม่ต้องผิดชื่อนะไม่ต้องผิดชื่อ ไอ้น้ำสุภาพหน่อยเสด็จแม่
พี่ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะน้องแย่งกันพูดอ่ะ
แล้วผมไม่ได้เติมเยอะขนาดนี้หรอกแต่รหัสนี้ไม่ทำไมจะต้องเติมมา
อันนี้อันนี้เล่นในมือถือกันเหรอครับ
มึงกูตบหน้าเด็กคนนั้นดิ
น้องเล่นน้องเล่นในมือถือกันเหรอ
ผมไม่ได้ภาษาผมไม่ได้บอกแต่ผมมีโพสเตอร์นะไม่ต้องเคยดูช่องผมหรอกไม่ดังเท่าไหร่หรอก
ในเมื่อกี้มีมีเสียงผู้หญิงใช่ไหมแบบเสียงน่ารักมากเลยอ่ะ
เจ็บหัวเจ็บหัวหัวเจ็บอยู่หัวเจ็บอยู่ ค่ะ
เมื่อกี้มีเมื่อกี้มีผู้หญิงใช่ไหมอ่ะเสียงน่ารักมากเลยครับ
Triple kill.
นะหัวเตียว
หมดเลย
เดี๋ยว
เฮียโดนเบิร์น
บอกให้เต็มเต็ม
โดนเบิร์น <laughs> ผมจะได้เล่น Free Fire มาผมปุ๊บโดนเมินเกมแรก
แต่คนเนี้ย
<laughs> เอาเปิดมาอีกทีดิ เออสวัสดีครับ
ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่อ่ะเอาเอาโทรศัพท์อะไรก็ได้นะแม่
เราเราไม่มีเพื่อนเล่นเลยอ่ะเราเราเหงามากเลยอ่ะ
เพื่อนไอ้เครื่องค่ะ ตกปเออติดเหมือน
เรา
ร้อยเกือบตก
เราไม่มีเพื่อนเล่นเลยอ่ะเราเราไม่มีเพื่อนเล่นเรามาคนเดียว
ห้าร้อย เราเป็นแบบ ทางอย่างนะเว้ย
พูดอะไรนะ
ได้เลยนะ มันแดดที่เนี่ย ก็เสียเอ้ย เขาเขาแบกแบบ ทุกคน หมูตกหน้าวิ่งไปต่อยหน้า
เราเหงามากเลยอ่ะเราไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะ
แล้วนี่ไม่ได้เล่นอยู่ใช่ไหมไม่ได้เล่นอยู่กับเพื่อน
ไหนเพื่อนเราอ่ะเรามาคนเดียวเนี่ยไม่มีใครคุยกับเราเลย ไหนเพื่อนเรา
เออเห็นป้าฉันแบกอ่ะ
อะไร อะไรของน้องเขา ไอ้ทุกคนเอาจริงแล้วเมื่อกี้เล่นไปไม่มีใครสนใจผมเลย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เราเปิดไมค์คุยเขายังไม่คุยกับผมเลยครับทุกคน
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
โอ้โหแบบเป็นเป็นคนดังที่โคตรเหงาไอ้เหี้ยเอ้ยเหงาจริงอะไรจริง โอเคครับทุกคนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนใครที่แบบว่าอยากได้ท่าปักธงนะครับเตรียมไว้เลยประมาณ สามแสน เพชรพี่ว่าอีกหกชั่วโมงเนี่ยน่าจะมีคนเติมเยอะกว่านี้นะครับน่าจะเป็น สี่แสน ห้าแสน เพชรก็อาจจะเป็นไปได้นะทุกคนสำหรับพี่ก็เป็นกิจกรรมที่พี่เอื้อมไม่ถึงแน่นอนนะครับมันแพงเกินไปนะฮะเพราะว่าการที่เอาเงินหลักหมื่นมาลงเนี่ยเสียดายอ่ะเสียดายตังค์ ใครที่สนใจก็ไปสุ่มกันได้นะครับทุกคนนะครับนะกิจกรรมก็หมดวันไหนวะดิ หมดวันที่สิบสี่แล้วทุกคนนะครับก็แจกแจกทั้งหมดประมาณห้าวันหกวันเลยนะครับนะแจกทุกวันวันละยี่สิบรางวัลเลยนะครับนะไปสุ่มกันได้นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย